สวัสดีค่ะ ชื่อวรรดา กันตะพลจรันทรนะคะ เป็น ซี อี โอ ของ LAPICHY ค่ะ
ค่ะ ชื่อนิชาพัฒน์ กันตพลจรันทรนะคะ เป็น ซี อี โอ ของแบรนด์ LAPICHY ค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้รางวัล แต่ด้วยความที่เราทำอย่างเต็มที่ ผลิต ผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างดีเยี่ยม อย่างเงี้ย เราก็รู้สึกดีใจที่ผลตอบรับมันออกมาดี ผลลัพธ์มันออกมาน่าแบบ น่าประทับใจอะค่ะ
ใช่ เอ่อ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์เซรั่มนะคะ ที่ช่วยได้บำรุงผิวหน้าค่ะ จะช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระริ้วรอย
อืม
แล้วก็รูขุมขนกว้างด้วยอะค่ะ
ใช่ค่ะ นอก แล้วคือตัวเนี้ยค่ะ เป็นเซรั่มพิเศษตรงที่เราและ และทีมนักวิจัยเฝ้าคิดค้นและค้นหา เส เอ่อ สารสกัดอะค่ะ จากหลายประเทศเลยทั่วโลก จนมาเจอสารสกัดที่ดีที่สุดและทรงพลัง แล้วเราไม่ใช่แค่แบบ แค่หาออกมาแล้ว แล้วมาทำเลย เรายังต้องมาคิดค้นสูตรเพื่อแบบผนวกกับวิตามินต่างๆ นานาชนิด ไม่ว่าจะเป็น บี สาม บี หก ซี อี จนมันเกิดเป็นเซรั่มที่ดีที่สุด แล้วแก้ปัญหาได้อย่างครอบคลุมที่สุดอะค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า อะค่ะ ประมาณ หนึ่ง ปีเต็มเลยกว่าจะคิดค้นได้ หลายคนเอาไปทดลองใช้แล้วแก้ปัญหาผิวหน้าได้สำเร็จ แล้วก็ยืนยันกลับมาว่า เออ ฝ้าลดลง สิวก็แก้ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะที่หลายคนก็ชอบกลับมาซื้อซ้ำ ถึงตอนนั้นเราทำ สามสิบสอง ราย กลับมาซื้อซ้ำ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะความตั้งใจของเรา ทีมงานเรา ทีมนักวิจัยอะค่ะ แล้วก็ทีมนักวิเคราะห์สูตรมากมาย รวมถึงตัวลูกค้าเองด้วย ก็เลยทำให้เราแบบได้รับรางวัลนี้ค่ะ
เอ่อ คิดว่าเป็นในส่วนของเซรั่มเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์โดยตรงเลยค่ะ ที่ ที่มันดีอะค่ะ คือเราอะตั้งใจกันทำมาก ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดที่นำเข้าต่างๆ เหมือนที่ เอ่อ คุณวรดาพูดไปอะค่ะ ใช่
มีค่ะ แต่ว่าตอนนี้คือเราอยากจะปรับปรับปรุงให้ดีที่สุด ตอนนี้คือเราก็มีกลยุทธ์ในการขยายแผนการตลาดของเราเรา
ใช่
เรามองถึงสภาวะ ณ ตอนนี้ด้วย แล้วเวลาเราจะ เราจะคำนึงถึงปัจจัยโดยรอบ แล้วก็ทุกอย่างให้มันครอบคลุมที่สุด เพราะอย่างที่รู้กันดีว่าแบรนด์เซรั่มเนี่ยมีการแข่งขันกันค่อนข้างสูง การตลาดของเราก็เลยต้องครอบคลุมที่สุด แล้วก็คำนึงถึงปัจจัยอื่นๆด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็มีไปประเทศจีนบ้าง แล้วก็พม่าก็ลาวอะค่ะ
เอ่อ เป็น เฟซบุ๊กนะคะ ชื่อเป็นเพจอะค่ะ ชื่อว่า LAPICHY Thailand นะคะ แล้วก็ ไอ จี นี่ก็จะเป็น LAPICHY Thailand เช่นกันนะคะ
ค่ะรับตัวแทนจำหน่ายไหมคะ
ตอนนี้กำลังเปิดรับอยู่อะค่ะ
รับค่ะ
สามารถติดต่อได้ที่เพจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะหรือ ไลน์ แอท LAPICHY ก็ได้นะคะ
แล้วทาง
แล้วตอนนี้เราก็มี ถ้าเป็นตัวแทนเราก็สะ สามารถสะสม point แลกของรางวัลได้ด้วย แจกบ้านแจกรถด้วย ก็คือรวยไปด้วยกันเลย <chuckles> ก้าวไปพร้อมกัน โอเคค่ะ
เพิ่มเติมไหมคะ